ชิวอีกถึงชิวจับก็หมายถึงว่าเทศกาลเจมีสิบวันก็เรียกทั้งสิบวันเนี่ยเติมน้ำมันตลอดวันก็เติมที่เมื่อกี้ว่าถามว่าแบบทำไมจุดเทียนเยอะแยะก็คือความสว่างต้องไม่ดับ
ครับ ครับ อ๋อคือทุกเม็ดแม่งละเอียดเท่ากันหมด
ใช่มันไม่มีรสสัมผัส
แต่พออย่างนี้ปุ๊บแม่งจะมีอันเล็กอันใหญ่เคี้ยวแล้วแม่งก็จะ
อันใหญ่ อ่ากินแล้วมันจุกจักจุกจัก
เออเออเออเจ๋งว่ะ
หอมเลยเห็นไหมกลิ่นหอมช่วยมา
เออหอมว่ะหอม
หอมถั่ว
หอมถั่วมากเลยแล้วก็มาใช้ขวดบดเว้ย
ใช่
โอ้นี่เป็นขนมแบบแมนนวลทำมืออ่ะ
อืมอืม
อืมโอ้นี่มีลูกพระเทพ
นี่มัน มีพระเทพท่านยังเคยเสด็จมาทำลงมือเองเลยนะครับ
มีป้ายที่มองเห็นจากริมน้ำด้วยศาลเจ้าโจวซือกง
ตลอดสิบวันเนี้ยเผาทั้งวันทั้งคืนอ่ะพี่โป้ง
มันคือเผาอะไรครับ
เขาก็เนี่ยแหละคนมางานแล้วเขาก็ต้อง ไหว้จงไหว้เจ้า
ต้องไหว้เจ้าแล้วเผาอะไรอะครับ
อ้าวก็กระดาษไงกระดาษเงินกระดาษทองเนี่ย ธูปเทียน
ก็ มันมันยังไงวะไหว้เจ้ามันต้องเผาพวกนี้เพราะอะไรครับอธิบายหน่อยดิ
อ้าวก็เพื่อที่เขาจะศาลเจ้านี้เขาก็จะแจก
ครับ
เอาเลยครับเป็นน้ำแบบว่าเหนียวเหนียวนิดนึง
เออเออเออ
แต่กินแล้วชุ่มคอดีนะสิริมงคลครับสิริมงคลนะกินของศาลเจ้าแล้วก็พรมน้ำมนต์ก็ถือว่าครบสูตรแล้วครับ
สวัสดีครับเฮียกึง
สวัสดีครับพี่โป้ง
นี่เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เราอยู่ที่ศาลเจ้าโจซือกงครับตลาดน้อยครับ
ศาลเจ้าชื่ออะไรนะครับ
โจซือกงนะ
โจวซือกงเหรอครับ
ครับผม
ตลาดน้อยครับ
ครับ
แล้วแบบว่า อลังการมากไหนคุณเหลาดีว่าอะไรยังไงครับ
เฮ้ยวันนี้มันช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลกินเจนะพี่โป้ง
ครับผม
เทศกาลกินเจเนี่ยที่เนี่ยคือที่สุดของเทศกาลละ
อ่า
มันคือแหล่งที่แบบว่าสำหรับคนกรุงเทพต้องมาที่นี่ครับพี่โป้ง
อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีของศิลปะวัฒนธรรม
ตลาดน้อยนี่ใช่ไหม
ประเพณีต่างๆคือที่นี่เลยครับ
อันไหนคุณพาทัวร์ที่พาทัวร์วัดนี้หน่อยครับ
คือศาลเจ้าเนี้ย ทั้งปีทั้งชาติเนี่ยก็จะมาคึกคักก็แค่ช่วงนี้แหละครับ
อ๋อ
เนี่ยมองขึ้นมาข้างบนเห็นไหมพี่โป้งนี่คืออะไรนี่คืออะไร
ทูบ ทูบครับทูบ
ไม่ใช่ธูปธรรมดาครับ
เฮ้ยมันคืออะไรครับ
มันคือธูปอธิษฐานครับ
เฮ้ย เหลาดีครับ
เสริมความเป็นสิริมงคลพี่โป้งเห็นไหมบนธูปเขาจะมีกระดาษ จะมีกระดาษชิ้นสีเหลืองๆอยู่นั่นน่ะ
เออว่ะ
คือถ้าพี่โป้งอยากจะขอพรอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อหนึ่งชุดแล้วก็ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาเอาขึ้นไปแขวนให้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรียกว่า พอเขาก็จะจุดแล้วก็เอาขึ้นไปแขวนขึ้นไปแขวนให้
เฮ้ยผมเคยไปฮ่องกงอ่ะ
อืม อ่าฮะ
แล้วมันจะมีแบบศาลเจ้า เล็กๆอยู่ที่ฮ่องกง แล้วมีธูปแบบนี้แขวนเต็มเลยอ่ะ
ครับ ใช
เฮ้ย่ระวัง
ก็ขออธิษฐานขอพรไง
ใช่
ใช่ไหม
อันไหนคุณเหลาเดี๋ยวแล้วที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรยังไงบ้าง
ที่นี่มันเป็นที่ที่คนจีนรุ่นแรกๆ
ในฐานะที่คุณเนี่ยเป็น มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่นี่ <laughs> เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ละเอียดและนี่เป็นคนพื้นที่จริงๆ
แต่ผม แต่ แต่ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าวัดนะพี่โป้ง
เพราะคุณไม่กินเจใช่ไหมคนชั่วๆอย่างคุณ
แค่ ใช่แค่แค่ชินตาอันนี้พี่โป้งมาดูเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อ่าครับ
เคยดิเคยกินขนมตุ๊บตับปะ
ห้วนฮะเซ็งตุบตับใช่ครับใช่
เนี่ยวิธีทำขนมตุ๊บตับ
เฮ้ย
เนี่ยเขาต้องนวดนวดถั่วนวดน้ำตาลให้ให้นั่นก่อน
คือเอาถั่วกับน้ำตาลมารวมกันงี้เหรอ
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะต้องมีจังหวะด้วยนะสองคนคนละตุ๊บคนละตับคนละตุ๊บคนละตับเป็นที่มาของคำว่า
เหรอ ตุบตับ
ถูกต้อง
คือจังหวะฟาดคนละทีเหมือนเวลาเราตีดาบแบบนั้นแบบที่เคยเห็น
ใช่ ใช่
ที่มันตีคนละภาคคนละภาค
โต๊ะเนี้ยเป็นโต๊ะทำขนมนี่เขาต้องให้แบบว่ามันมันหายร้อนประมาณหนึ่งก่อน
ถึงจะทำได้ใช่ไหม
ใช่ ร้อนเลยมันทุบแล้วเดี๋ยวมันเละหมด
โอเค
เละเกินไป
ได้ แล้วข้างบนเขามีอะไรครับ
นะ
ไปดู
น่ะน่ะเห็นไหมนะ ได้ยินไหมตุ๊บตับตุ๊บตับ
ใช่เขาทุบกันอยู่ตรงไหนอ่ะ
น่ะเจ้าโน้นเคาะกันใหญ่แล้ว อ่ะขึ้นไปดูขึ้นมาดู
ไหนอะครับ อ๋อ
อ่ะ
นี่ตรงนี้ก็ทุบแล้ว
เอานู่นก็ทุบ หอมเลยเห็นไหมกลิ่นหอมโชยมา
เออหอมว่ะหอม
หอมถั่ว
หอมถั่วมากเลย
หอมถั่วหอมน้ำตาล
อ๋อนี่ไง
เราต้องจับแล้วก็ต้องทุบ
เขาถึงเรียกตุบตับใช่ไหมเพราะมันตุบตับตุบตับตุบตับ่
ทุบให้มันเป็น ใช่ ใช ผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้าเกิดใช้เทคโนโลยีมันจะดีกว่าไหม นี่มันใช้แรงมากเลยนะ
ใช่ เนี่ยดูดิ
โอ้ เดี๋ยวละเอียดเลย หรือว่าใช้เทคโนโลยีมันอาจจะละเอียดเกินไปหรือว่ามันไม่มีรสสัมผัส
สงสัยว่ะ เออว่ะเป็นไปได้
ใช่ไหม
คือสมมุติว่าถ้าใช้เทคโนโลยีแม่งอาจจะแบบว่า
ใช้เครื่องใช้อะไรพวกนี้
คือทุกเม็ดแม่งละเอียดเท่ากันหมด
ใช่มันไม่มีรสสัมผัส
แต่พออย่างนี้ปุ๊บแม่งจะมีอันเล็กอันใหญ่เคี้ยวแล้วแม่งก็จะ
อันใหญ่ อ่ากินแล้วมันจุกจับจุกจับ
เออเออ เนี่ยเจ๋งว่ะ นี่แหละครับวิธีทำขนมตุ๊บตับ
แล้ว แล้วเรามาดู พอทำ
แล้วพอเขาทุบเสร็จแล้วเขาไงต่อครับเฮียเกีย
แล้วต้องมาทางนี้ครับมาดูตัวสำเร็จว่าเวลาเขาแพ็กเกจจิ้งเป็นยังไง
อ่า อ่าสมมุติว่าทุบเสร็จปุ๊บ ก็จะถูกส่งมาโต๊ะนี้เหรอ
เขาก็จะมาส่งมาโต๊ะนี้โต๊ะนี้เขาก็จะตัดขนมให้มันเป็นชิ้นๆแล้วเท่ากัน
อ๋อ
เสร็จแล้วเขาก็จะมาห่อ
เนี่ยเนี่ยมาแล้วคุณ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็น
จากจากทุบเสร็จแล้วก็จะมาสู่
อ่า
โต๊ะที่สองนี่เป็นเหมือนโรงงานขนมตุ๊บตับเลยนะ
ถูกต้องเราดูกระบวนการผลิตจนเป็นขั้นสุดท้ายกันดู
อ่ามาถึงปุ๊บแล้วเขาก็จะมา
อ่าเราจะมาตัดแบ่ง
ทำไมครับ หั่นครับ
หอมอ่ะ แต่หวานนะพี่ป้องเป็นขนมหวาน
หั่นครับหั่นหั่น
กินแล้วฟันหล่อแน่นอน
เป็นแท่งๆเฮ้ยแล้วก็เอาขวดรีดอีก
เราจะเอาขวดรีด ยา
เฮ้ยเจ๋วว่ะ
ยา
โอ้โห
พวกนี้ต้องทำทันทีนะปล่อยให้โดนอากาศนานๆแม่งแห้ง
เออว่ะ
มันต้องทำทันทีตอนที่ยังอุ่นๆยังระอุ
ทุบเสร็จแล้วก็มาเข้าขั้นตอนสองใช่ไหม
เออ
แล้วก็มาใช้ขวดบดเว้ย
ใช่
โอ้โหนี่เป็นขนมแบบแมนนวลทำมืออ่ะ
อ่า เห็นไหมเห็นไหมมันยังมีความให้ตัวมีอะไรอยู่
เหมือนกับเขามี เหมือนแบบเขามีความเก๋ามากนะเขา
อืม
สัมผัสเขารู้เลยว่าแม่งต้องหนาแค่ไหนอะไรยังไง่
ใช แต่เนี่ยห่อห่อไว้เนี่ย
เนี่ย เฮ้ยแล้วมันมีรอยถั่วเพิ่มด้วย
ตุ๊บตับ อ้าวอันนี้คือไส้อันนี้คือตัวไส้ครับพี่ป้อง
อ๋อไส้มันเป็นอะไรครับ
ก็เนี่ยไส้ถั่วไง คือขนม
คือคุณจะโรยอย่างอื่นก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็นี่เห็นไหมตุ๊บตับไส้ถั่วมันมีตุ๊บตับ ไส้เม็ดมะม่วงก็มี
อ๋อแต่ที่เขาทำอยู่นี่คือไส้ถั่วใส่ไส้เข้าไปใช่ไหม
อัน เออ
ใส่เข้าไปแล้วก็บีบไว้
ใช่ ลองแดกดูเอ้ยลองรับประทานดูไหมเดี๋ยวซื้อละสักชิ้น
ก็ได้เดี๋ยวดูเขาทำให้เสร็จก่อนดิ
นะ พอม้วนเป็นก้อนกลมๆไปเดี๋ยวเขาก็จะหั่นเป็นเหมือนหั่นคือกล้วยอ่ะ
คือกล้วย
ไอไอลูกชิ้นปลาแบบแบบเส้นอ่ะ
อืม นี่อันนี้ไส้ถั่วครับ
เฮ้ยผมว่าอันนี้ไส้เอาเอเม็ดมะม่วงว่ะไม่ใช่ถั่วเออ
อ๋อเหรอเป็นมะม่วงครับ
เม็ดมะม่วงก็ดีอย่างมันจะไม่มันจะไม่มันเท่าถั่วนะ
อ๋อเหรอ
สมัยก่อนมีแต่ไส้ถั่วพี่โป้ง
เสร็จแล้วเขาก็ทำมาเอาไม้มาบีบ
อ่าเขาก็ แพคเกจจิ้งสิครับคน
ไม่เดี๋ยวดิยังไม่แพ็กเกจสิอย่างนี้อยู่เลย
หมายถึงอันเนี้ยคือทำขนมเสร็จแล้วแล้วก็เป็นการจัด จัดระเบียบ
คือห่อไส้เสร็จแล้ว
อืม
แล้วไงต่อครับหั่น
ก็หั่นเลย
เนี่ยหั่นหั่นหั่น
นะหั่นแบบคือกล้วยเห็นไหมผมบอกคุณแล้ว
อืม
ไม่ฟังผม
ฟังเดี๋ยวผมก็ได้ยินอยู่ตลอด อืม
เป๊ะมากเลยอ่ะมือนิ่งมากเลย เท่ากันทุกชิ้น
อืม อืม
นี่อันนี้แบบอันนี้อะไรจ๊ะ ถั่วค่ะ ถั่วธรรมดา ค่ะ แล้วสีเหลืองอ่ะ งาค่ะ งาตัวเนี้ย ใช่ค่ะ
อืม
อย่างนี้ห่อเท่าไหร่จ๊ะ
อืม
โอ้โหแบบหั่นเสร็จแล้วยังมีจับ
ของาสักอันหนึ่งได้ไหม
จับให้เท่ากันอีกนะ
เออ
ไอ้ที่ผัดถั่วธรรมดาเลยใช่ไหม
เสร็จแล้วแยกกองไว้แล้วเสร็จแล้วอันนี้ก็ส่งไปห่อ
นะแล้วก็จะแพ็คเป็นแพ็คเป็นห่อห่อ
ใช่ไหม
ถูก
นี่แยกกอง
อย่างนี้ไหม
อื
สีเหลืองไส้ถั่วสีขาว
ม เนี่ยครับแยกกองเสร็จแล้วก็
อืม
จะมาแพ็ค
อืม
ลักษณะก็เป็นแบบนี้เนี่ย
พี่ป้องเคยกินไหม
ก็เคยเหมือนกันครับนานแล้วมั้งนี่ไงแล้วมันก็จะ
เออ
ใส่ถาดแบบนี้แล้วเขาก็จะมาแพ็ค
ใช่ ใช่โอ้มีถั่วงา มีโรยงาโรยอะไรด้วย
นี่ไงนี่ไง อ๋อไม่เว้ยจากเขาเสร็จเมื่อกี้แล้วเขาไปไหนต่อวะ
อืม
เขาเอาใส่ถาดไปทางนู้นเนี่ยคุณเห็นไหม
เออมีปรุงงาปรุงอะไรด้วยเมื่อก่อนไม่มีโอ้
ชิมเหรอครับโอ้ขอบคุณครับ ยังเหนียวอยู่ เฮ้ยพี่เขาให้มาชิมครับ
เราเราคนละครึ่งคนละครึ่ง
คุณชิมดิครับ อุ้ยเขาบอกยังเหนียวอยู่นะครับ ยังไงบ้างครับ
อืมอืม
อืม อืม อืม
อันนี้ไส้ เม็ดมะม่วงใช่ไหมครับ อันนี้ไส้เม็ดมะม่วงใช่ไหมครับอ๋อ
อืมอร่อยครับ
อืม อืม
มีอยู่ประมาณสี่ไส้
เดี๋ยวนี้มีสี่ไส้ด้วย
มีสี่ไส้อืม
พักไว้จะทำเฉพาะถั่วลิสงอย่างเดียว
อ๋อส่วนใหญ่จะทำถั่วลิสงอย่างเดียวครับ
อืม ใช่ผมเคยกินแต่ถั่วลิสงไม่รู้เดี๋ยวนี้มีสี่ไส้
ที่นี่มีสี่ไส้
อืม
อีกอีกอีกสองไส้คืออะไรครับ
มีแซลมอน
อัลมอนด์
มี งาดำ
งาดำ อืมถั่วลิสงเม็ดมะม่วง
อืม ถั่วลิสงเม็ดมะม่วงอัลมอนด์งาดำ
มันมีอัลมอนด์ อัลมอนด์น่าจะแพง
เออ อันนี้คือตุ๊บตับเจ้าเก่าเยาวราชครับเขาเขียนไว้
ง่วนฮะเซ้งครับ
ง่วนฮะเซ้งครับ มียังมีหลายอย่างนะมีขนมเปี๊ยะมีตุ๊บตับ
โอ้ อยู่ตรงข้างๆวัดมังกรแล้วก็พระพาชัยแล้วก็ถนนจันทร์
นี่ไงคุณ
โอ้ยพระเทพท่านยังเคยเสด็จมาทำลงมือเองเลยนะครับ
เฮ้ยเจ๋าว่ะครับ
นี่แสดงว่าเจ้านี้ดั้งเดิม
อืม นี่แหละครับคือขนมตุ๊บตับโอ้ยนี่วันนี้ถ้าเราไม่ได้มางานเจนี้เราก็ ไม่ได้เห็นวิธีทำเนี่ยเพราะกันตรงนู้นตุ๊บตับตุ๊บตับ
ห่อเป็ด โอ้ยเขาก็จะมีขนมจีนโบราณขนมเปี๊ยะเยอะแยะมากเลย
มีขนมหลายอย่างครับ
นี่อะไรเนี่ยโอ้มีชาไทยด้วยเว้ย
ขนมอะไรวะ
คล้ายๆกับขนมไหว้พระจันทร์นะมินิอ่ะ
เอออาจจะเป็นเขาเรียกอะไรวะ ขนมเปี๊ยะเหรอของทรงนั้น
เออขนมเปี๊ยะ อย่างมีไส้ทุเรียนไส้เห็ด มีเปี๊ยะลูกเต๋า
เออเออ ดูนู้นดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ เอออันนี้ถั่วอบเทียน ถั่วอบเทียน
ครับ
แต่อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าถั่วตัดแก้วถั่วตัดกระจกครับ
เออ ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่เอาไว้เต็มปวยไหว้เจ้าก่อน
อ๋อเหรอ
แล้วค่อยมากิน อันนี้คอเป็ดนี่มันจะนิ่มๆจะเป็นแบบ
อ๋อ โอ้ยคุณนี่เป็นเซียนขนมจีนพวกนี้โอ้ยมีรูปพระเทพ
คือมัน พอเห็นแล้วนึกถึงตอนเด็กๆอ่ะ สมัยเด็กๆขนมมันไม่มีให้เลือกเยอะมันก็จะมีแต่ขนมพวกนี้ที่เรียกว่าขนมผมก็กินหมดแหละครับ
มีกาแฟ เฮ้ยผมคิดว่าขนมพวกนี้เนี่ยแม่งเหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรวะ คือถ้าเป็นของฝรั่งแม่งคือพวกคุกกี้ครัวซองอะไรแบบนี้
อะไรอย่างนั้น
ใช่ไหม
แต่พวกเนี้ย
แต่ แต่ของจีนที่เป็นลักษณะแบบนี้
พวกเนี้ย ถั่วห่อแป้งแป้งห่อถั่ว
เฮ้ยนี่อะไรครับ
อันนี้ก็คือวันนี้มันมันคืองานบุญไงพี่โป้งมันก็จะมีอย่างเงี้ยแหละปล่อยนกปล่อยปลา
ครับ อ๋อแล้วนี่มีอะไรบ้างอะครับปลาไหล
ไหล ปล่อยหอยอะไรอย่างเงี้ยปล่อยเต่า
ปลาไหล หอยเต่า
อืม
เฮ้ยระวังรถ
อ่า เนี่ยครับมาเดี๋ยวดูทางนี้ แล้วตรงนู้นที่พี่ป้องเคยถามผมจากคราวก่อนว่าแบบเอ้ยนั่นมันเอาไว้ทำอะไรไว้เผากระดาษนี่ไงครับ
อ๋อ
ที่เผากระดาษของศาลเจ้าในช่วงเทศกาลนี่ <laughs> มันแบบว่าเผามันเป็นเรื่องเป็นราวมาก
ครับ ก็นั่นแหละครับที่ผมเคยถามเฮียกึง ว่าเวลาเราไปศาลเจ้าเรามักจะเจอ
อืม
แท่งแบบนี้แล้วข้างบนก็จะมีรูปเหมือนน้ำเต้า
ใช่ครับ
แล้วก็ถามว่าเขาไว้ทำอะไร ก็คือไว้เผากระดาษเงินกระดาษทองใช่ไหม
แต่ที่นี่จะพิเศษตรงที่ว่ามีบ่อเผาเลยครับนี่ฮะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้ก่อนคุณ
พี่โป้ง
อ๋อเนี่ย
เพราะ
อื
ตลอด
ม
ตลอดสิบวันเนี้ยเผาทั้งวันทั้งคืนอ่ะพี่โป้ง
มันคือเผาอะไรครับ
เขาก็เนี่ยแหละคนมางานแล้วเขาก็ต้อง ไหว้จงไหว้เจ้า
ต้องไหว้เจ้าแล้วเผาอะไรอะครับ
อ้าวก็กระดาษไงกระดาษเงินกระดาษทองเนี่ย ธูปเทียน
ก็ มันมันยังไงวะไหว้เจ้ามันต้องเผาพวกนี้เพราะอะไรอธิบายหน่อยดิ
อ้าวก็เพื่อที่จะส่งไปถึงสวรรค์ส่งไปถึง เอ่อ เขาเรียกอะไรเหมือน
บรรพบุรุษ
อันนี้มันไหว้เจ้าไง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ส่งไปให้เจ้า
ส่งไปให้เจ้าแบบเอ่อลูกมาไหว้นู่นนี่นั่น
อ๋อครับอ๋อนี่ไงคนที่เขาซื้อ คนที่เขาซื้อปลาหลงปลาไหลเขาก็มาปล่อย
อืม
ตรงนี้ใช่ไหม
เผาเยอะก็ถือว่าเราทำบุญเยอะ
อ๋อ
จี ใช่ไหม
นี่แหละครับเทศกาลกินเจศาลเจ้าโจวซือกง
อืม
ตลาดน้อยซึ่งเฮียกึงบอกว่านี้เป็นศาลเจ้าใหญ่ แล้วก็มีงานประจำปีแบบนี้ทุกปีใช่ไหม
อ่าสำหรับ ถ้าเทศ เทศกาลเจที่นี่คืออันดับหนึ่ง
อ๋อเหรอโจวซือกงเนี่ยเหรอ
ใช่
ก็คือเป็นศาลเจ้าที่มีงานเทศกาลเจอันดับหนึ่งของตลาดน้อยเลยว่างั้น
อันดับหนึ่ง ของกรุงเทพเลยดีกว่า
เฮ้ยของกรุงเทพเลยเหรอ
ของกรุงเทพฮะ
ไอ้หยา
คือที่อื่นเนี่ยที่พี่ปงบอกเอ้ยนี่ศาลเจ้าไหนๆก็มี สเกลไม่ขนาดนี้ไง
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเราเราเพิ่งเดินออกมาแค่ตัวหน้าศาลเจ้านะรอบๆบริเวณก็จะมีขายของเลยนะ
คุณไปไปเดินไปดูไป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  ตรงนี้เป็นท่าเรือ
ใช
ศาลเจ้าโจวซือกงครับบรรยากาศดีงามแล้ววันนี้
่
ครึ้มครึ้มครับไม่มีเมฆหมอกอะไร มีป้ายที่มองเห็นจากริมน้ำด้วยศาลเจ้าโจวซือกง
เป็นอะไรกับโจซิงฉือ
คุณเอาอีกแล้วนะ <laughs> คุณนี่ นี่คุณอายุขนาดนี้นี่คุณต้องหัดนับถืออะไรซะบ้างนะ <laughs> ผมคิดว่าก็น่าจะอยู่อีกไม่นานต้องต้องอยู่
โลกมันไปถึงไหนแล้วพี่โป้งพี่โป้งดูดูงิ้วเดี๋ยวนี้สิไม่มีแล้วฉากงิ้วเดี๋ยวนี้เป็นจอ แอล ซี ดี แล้วฉากอะ
ใช่ครับก็พัฒนาไปตาม ความทันสมัยนะครับของการดำเนินชีวิต
เมื่อก่อนต้องลูดทีละฉากทีละฉากลูกแปดเซียนมาก่อนอะไรอย่างนี้
โอ้เดี๋ยวนี้ลิกงลิเกก็เป็น ไอ ดี หมดแล้วครับ
ใช่ไหมเล่า
นี่แล้วไอ้ตรงนี้นี่คือยังไงวะ
นี่แหละครับคือคนที่มาถ้ามาเพื่อทำพิธี
ไม่แล้วทำไมต้องเทียนเยอะขนาดนี้คุณอธิบายดิเหลาดิ
มันเหมือนกับแบบว่า ในช่วงสิบวันมาเนี้ยอย่าให้แสงสว่างดับ
นี่เขาเขียนว่าอะไรวะ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ตามความเชื่อคือ ในช่วงเทศกาลกินเจสิบวันเนี้ยเทียนต้องไม่ดับเงี้ยเหรอ
ใช่ ต้องไม่ดับ
จริงเหรอ
คือไอ้สิ่งที่เขาจุดมันจะต้องจุดตลอดเวลา
อ๋อเหรอ
อ่า
ทำไมวะ
คือมันไม่ใช่หมายถึงว่าต้นนี้จะดับไม่ได้นะต้นดับได้แต่มันจะต้องมีต้นอื่นต่อต่อเนื่องตลอดเวลา
ใช่ใช่ หมายถึงว่าก็คือต้องสว่างไสวตลอด
ใช
ยี่สิบสี่ชั่ว่โมงนี้เหรอสิบวันเพราะ
ใช่ ผมเดาว่านะพี่โป้งอาจจะเหมือนกับแบบเชื่อว่า
อ้าว คุณนี่
เทพเจ้าจะได้เห็นว่าตรงนี้จัดงานบูชาท่านอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
อันนี้คุณมั่วอีกแล้วนี่หว่า
อันนี้ผมต้องเดาแล้วว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไงคุณ อันนี้ก็เป็นจุดซื้อธูปซื้อเทียนซื้ออะไรเงี้ยแต่ทองแล้วก็ตรงนี้มี
แต่ผมก็คิดว่า มันน่าจะเป็นเหตุผลแบบนี้
อะไรครับ ไหนคุณบอกว่าซอยรอบๆศาลเจ้า
อ่ะเดี๋ยวเราเดินรอบๆเดินรอบๆเนี่ยก็จะมีคนมาขอทานมันเป็นเทศกาลแห่งการให้ทานไงพี่โป้ง
โจซือกงนี้ ก็ยังมีงานด้วยเหรอ อ่า ก็มีคนมาขออาหารว่าง่ายๆมาขอทานด้วยเหรอ
ใช่ ใช่เดี๋ยวคุณเบอร์หน้าเขาด้วยนะ
มีตุ๊บตับโอ้ยตุ๊บตับมีหลายร้านเลยนี่หว่า
มีหลายร้านหลายร้าน
เฮ้ยนี่เมื่อกี้ก่อนจะมาทุบนี่มันต้องทำงี้ก่อนเว้ย
เนี่ย ก็คือต้องเคี่ยวน้ำตาล
เอามาเคี่ยวน้ำตาลน่ะ นี่นี่กำลังเคี่ยวเลยครับ ใส่ถั่วเข้าไปครับ เคี่ยวครับเคี่ยว เคี่ยวแล้วก็เอามาตาก นี่ เคี่ยวออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วพอมันคงจะเริ่มแห้งแล้วครับเขาก็เอามาทำเป็นตุบตับตุบตับตุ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 บกัน
อืมเจ้า เจ้านี้ชิ้นสวยนะ
นี่พอทุบเสร็จนะครับ ก็ตามขั้นตอนก็มาสู่ขั้นตอนนี้เป็นโรงงานเลยเนี่ย
ใช่นี่น่าจะอีกร้านหนึ่ง
ใช่อันนี้ก็เอามา
อันนี้ ยี่ห้อเราแปะ
ห่อไส้ครับ ห่อไส้แล้วก็มาหั่น หั่นเสร็จก็นู่นแหละครับ
เรื่องมันอ๋อเมื่อกี้คิวไม่ยาว
อันนี้ชื่อร้านตุ๊บตับเหล่าแปะเจ้าเก่าครับคนละร้านกับที่เราไปถ่ายเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับพี่โป้ง อยากจะบอกพี่โป้งนะเมื่อก่อนเนี่ยซอยเนี่ยขอทานจะเต็มเลยนะเวลามีงานขอทานทั้งซอยนะ
ครับ เหรอ
เออคนจะมีคนมาขอทานทั้งซอยเดี๋ยวนี้ก็น้อยลง
เฮ้ยผมว่าบางทีเขาอาจจะที่มานี้บางคนแม่งอาจจะไม่ใช่ขอทานอาชีพก็ได้นะ
คือคือ
คือเหมือนเขารู้ว่าพอตอนช่วงนี้เป็น
มันเหมือนแบบว่าเขารู้ว่า ใช
มี่งานเขาก็จะมา นี่แล้วตรงนี้
ใช่ อันนี้ อันนี้เป็นสมาคม
อ๋อ นี่เขาก็มีแจกอันนี้อะไรครับ
เป็นสาคูเอ่อสาคูเขาเรียกอะไรอะสาคูแล้วก็น้ำน้ำมันจะเป็นน้ำเชื่อมที่เป็นผสม
เฮ้ย ชิมหน่อยไหม
เอาเด็ ผสมผสมเปลือกส้มอ่ะ
อ่าคุณหยิบมาดิ
เออ เขาจะศาลเจ้านี้เขาก็จะแจก
ครับ
เอาเลยครับ
คุณไม่กินเหรอ
ผมไม่ค่อยฮะ
น้ำอะไรนะ
สาคูอ่ะ มันเป็นสาคูแล้วก็มีน้ำเปลือกส้ม เปลือกส้มอะไรสักอย่างอ่ะรสชาติดีไหม
อืมอืมอืม อืม
นี่นะ มันจะเป็นน้ำแบบว่าเหนียวเหนียวนิดนึง
เออเออเออ
แต่กินแล้วชุ่มคอดีนะ เมื่อกี้ผมลองกินไปถ้วยแล้ว
อืม
มันก็ชุ่มคอดี
อืม
อ๋อเสร็จแล้วนะนั่นคือน้ำมนต์ นะฮะ
ก็เอามาพรม
อ่าพอเรากินเสร็จเราก็ไปพรมน้ำมนต์ซะหน่อยเดินเที่ยวต่อ
อืมอืมอืม
อืมนะฮะ เดี๋ยวผมขอพรมน้ำมนต์หน่อยนะครับ
อืมอืมอืม
สิริมงคลครับสิริมงคลนะกินของศาลเจ้าแล้วก็พรมน้ำมนต์ก็ถือว่าครบสูตรแล้วครับ
แจ่มครับ
ผมจะพาไปเดินดูร่องรอยอดีต
ก็เราก็เดิน
เราเราจะเน้นแต่ว่าของดั้งเดิมที่มีมีอยู่แต่ในแถวนี้นะ
นะครับ
อ่าอย่างร้านกาแฟเนี่ยร้านกาแฟหัวมุมโบราณ
ครับ ไหนแล้วตรงนี้ยังเป็นงานเจของวัดอยู่เหรอ
เราทั้งย่านเลยคุณไม่อันนี้คือของชาวบ้านละของชุมชนละ ของวัดก็อยู่แค่หน้าวัด
อ่า โอเค
เนี่ยชุมชนเขาก็จะขายของเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน
นั่นน่ะดิ ทำไมครับ
แล้วก็พวกกาน่าฉายคุณรู้จักกาน่าฉายไหมครับ
มันคืออะไรครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้เฉาก๊วย แล้วก็วุ้น
เฮ้ยมันก็มีแต่ตุ๊บตับเต็มไปหมดเลย ยังไงวะ
ถึงบอกนะครับว่า ทั้งปีแถวนี้ก็จะคึกคักงานงานเจครั้งเดียวครับ
ไม่แล้วทำไมมันมีแต่ขนมเหมือนเหมือนกันนะ
เมื่อก่อนมันก็ขายกันแต่แบบนี้แล้วขนมเจมันก็มีอยู่ประมาณแบบนี้แหละพี่โป้ง
อ๋อเหรอ
มันไม่มีอะไรวิลิศมาหราไอ้ชาวปิ่งที่เรากินกินกันอ่ะมันก็คือ
อ๋อคือ
<laughs> มันก็คือขนมที่ขายช่วงเทศกาลเจนะ
อ๋อ
อันนี้ก็มีหล่อแห้งกล้วย
ครับ
อืม
อันนี้คือเราออกมาจากศาลเจ้าแล้วใช่ไหม
ใช่ มันจะเป็นถนนรอบๆด้านหลังศาลเจ้าพี่โป้งดูเด้
มันก็จะมีแบบนี้
ทุก ทุกบ้านที่เราเคยมากินอย่างเช่นขาหมูก็ตอนนี้ก็ขายทุกบ้านจะเปลี่ยนเป็นขายของเจหมดเลย
อ๋อ
เต้าหู้
ทอดมันเจ
ทอดมันก็เจ
เฮ้ยจริงๆของเจก็เยอะนะทำไมคุณไม่กินบ้างวะ
คุณกินนี่
คนอย่างคุณ
คุณกินนี่
ผมว่ากินได้นะแต่ผมว่า ผมเฉยๆครับคือถ้ากินให้กินก็กินได้ลองรส เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเจ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนบาปหรือเปล่าไม่รู้พอ
โหนี่มันก็ก็คือย่านนี้ทั้งหมดเลยมันออกไปปุ๊บมันก็
ถูกหลอก พอกิน ขายกันทุกบ้าน
ไปเชื่อมกับ
เนี่ยพี่โป้เห็นไหมคนที่เขาเคร่งอ่ะคนที่เขาเลื่อมใสเขามาเขาตั้งใจมา
อืม
แต่เรา แต่เราอ่ะ
เราก็ตั้งใจมาครับไม่งั้นเราจะมาเดินอยู่ตรงนี้ได้ไงครับ
ตั้งใจมาคุณก็ต้องกินคุณก็ต้องใช้คุณก็ต้อง เสพ
นี่คือขนมเจเหรอ
ที่ผมรู้สึกเสียดายท้องถ้าผมกินเจเดี๋ยวไม่ได้ไปกินอย่างอื่น
หมดแล้ว คุณนี่มันบาปหนา
เรื่องของเจมันก็นะมันก็แป้งอ่ะ
นี่ตรงนี้มันก็หมดแล้วนี่คุณเดินไปมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆถูกป่ะ
เดี๋ยวเข้าทางนู้นได้เดี๋ยวเข้าทางนู้นได้ก็เดินรอบนึงให้ดูว่าบรรยากาศว่า
อ๋อ อ๋อ
ที่บอกพี่โป้งเมื่อกี้
ซึ่งตรงนี้เขาเรียกอะไรตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ
ก็ตรงนี้ก็ตลาดน้อยแหละครับพี่โป้งทั้งเส้นแหละครับเนี่ยมีแต่เผือกทอด
ตลาดน้อยครับ ถาวรราดหน้า คือทุกเจ้าแม่งก็จะสมมุติว่าปกติเขาไม่ขายเจแต่พอเป็นเจเขาก็จะทำเป็นเจใช่ไหม
ถูกต้อง
เพราะผมดูบางร้านมันเป็นแบบราดนงราดหน้าอะไรอย่างนี้
ใช่
ตอนนี้เป็นเจไปหมด
เนี่ย เจหมดแล้ว
ครับ
อันนี้คือเฉพาะงานชุมชนเรายังไม่นับของเยาวราชที่เขาจัดเนี่ยมาร่วมนะไม่เกี่ยวกันนะ
คืออันนี้แค่ตรง
อันนี้คือชุมชนชาวตลาดน้อย
ชุมชนตลาดน้อย
อ่า
ที่เราเดินออกมาจากศาลเจ้าโจซือกงเมื่อกี้เท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ เฮ้ยเนี่ยถ้าผมอยู่แถวนี้ผมตายเลยไม่มีอะไรกินเลย
ไม่ถ้าคุณอยู่แถวนี้ตั้งแต่เด็กก็แปลว่าคุณก็ต้องกินตั้งแต่เด็กไง แต่นี่คุณมาทีหลังคุณก็ไม่ไม่ใช่แล้วไง
โอ้โห โอ้โหเป็นแบบว่า
หมดแล้วนี่
หมดแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าตรงนี้ก็ได้เดินกลับเข้าไปที่ศาลเจ้าไปเอาจักรยาน
หมดแล้วเนี่ย
เห็นไหมก๋วยเตี๋ยวโฟเจก๋วยจั๊บเจผมเคยกินด้วยความคาดหวังมันน่าจะแบบว่ารสชาติดีไง
เจ๊ฟงเกียตลาดน้อย มันก็เฮ้ยแต่คุณรู้ป่ะอาหารเจสมัยนี้แม่งอร่อยกว่าเมื่อก่อนเยอะนะผมจะบอกให้
แต่ แต่ว่าไม่ใช่ย่านนี้แน่นอนเพราะดูแล้วมันแบบว่าโบราณดั้งเดิมอ่ะ
คุณลองก็ได้นะ
ไม่เอา
โอ้คนอย่างคุณ
เดี๋ยวเราเดินเข้าด้านนี้กลับไปที่ศาลเจ้า
จุยกล้วย นี่คือเราก็เดินออกมาจากศาลเจ้าแล้วก็ วนมาตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าศาลเจ้าโจวซือกง
ใช่
ตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์ครับ
ใช่ครับ
ก็มีทางเข้าได้อีกด้านหนึ่ง
ใช่ครับ เราจะจะติดกับ
ก็มี
บ้านโซเฮงไทยฮะ
เนี่ย graffiti art สวยๆน่ารักด้วย อ๋อแต่ทางเข้านี้ไม่มีอะไรเลยนี่คุณ
ไม่มีอะไรก็คือคึกคักอยู่ตรงซอยนั้นแหละ
อ้าวหมดกัน
หมดละ
นี่ครับทางเข้าศาลเจ้าโจวซือกง นี่แหละครับประมาณนี้ครับ
ครับผม
ก็ เรียกเรียกว่าเรามาแวะศาลเจ้าโจวซือกงให้เห็นบรรยากาศของช่วงที่เป็นเทศกาลกินเจอยู่ช่วงนี้นะครับ
ครับ
ก็ ประมาณหนึ่งครับ
ครับผมชิวอีกถึงชิวจับก็หมายถึงว่าเทศกาลเจมีสิบวันก็เรียกว่าทั้งสิบวันเนี่ยเติมน้ำมันตลอดวันก็เติมที่เมื่อกี้ว่าถามว่าแบบทำไมจุดเทียนเยอะแยะก็คือความสว่างต้องไม่ดับ
ครับ ครับ อ๋อ
นะ
ก็คือ
ชิวลับก็คือวันที่หกปล่อยนกปล่อยปลา
วันที่หกคืออะไรยี่สิบหกตุลาครับ
ชิ เออใช่
แล้วก็ชิวฉิกลอยกระทงวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
ลอยกระทงเจนะครับคนละเทศกาลกับของไทยนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็ลอยกระทงเจ
แล้วชิวโป๊ย
นี่ไงคุณ
ใช่
กิจกรรมครับ
อ่า ชิวโป๋ยวันที่แปด
ชิวหลักคือยี่สิบหกพรุ่งนี้ครับปล่อยสัตว์ ชิวฉิกก็คือลอยกระทงยี่สิบเจ็ดครับชิวปล่อยยี่สิบแปดกลางวันทิ้งกระจาดแล้วก็กลางคืนแห่มังกรครับ
อืม
แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าถวายเสื้อผ้าเจ้าครับชิวเก้า
ก็เป็นอันเสร็จพิธ
นี่ไงครับ
ี ครับผม
นี่แหละครับ
เอ่อ
ส่วนหนึ่งของงาน เทศกาลเจที่วัดโจซือกงแห่งนี้ครับ
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าโจซือกงครับ
ครับ โอเคครับ
นี่แหละครับ สว่างไสวครับ
ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ